สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมาในคลิปการทดสอบผิวเราเนี่ยสุขภาพดีหรือเปล่าเฮ้ยทำไมเล่นใหญ่อย่างนี้ ผิวเราสุขภาพดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบผิวกันเลยดีกว่านะคะ ว่าผิวเรานั้นสุขภาพดีหรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า คือการทดสอบความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ก็แค่ลองเอาเล็บของเรานะขีดบนแขนดูนะจ๊ะ ถ้ามีรอยขึ้นมานี่แสดงว่าขาดความชุ่มชื้นหรือไม่ก็ไม่ค่อยได้ทาครีมนะจ๊ะ เรื่องความกระจ่างใสนะคะพลิกแขนด้านในกับด้านนอกเทียบกันดูนะ ถ้าผิวกระจ่างใสจะเป็นผิวที่ธรรมชาติสีจะไม่ต่างกันเท่าไหร่หรือว่าต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ มันต่างกันมากก็แสดงว่าความกระจ่างใสเราลดลงแล้วแหละ เรื่องความกระชับนะ ดึงเนื้อหลังมือขึ้นมาบิด สองสาม ทีนะคะ สองสาม วิอะไรแบบนี้ แล้วก็ปล่อยถ้าเนื้อคืนตัวเนี่ยก็แสดงว่าผิวเรายังกระชับอยู่นะ ลองดูนะจ๊ะ ทดสอบนะผิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาหมด review ด้วยนะคะ ก็สำหรับแบรนด์ Herbacist by phermacist นะคะ ตัว สอง ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าแก้วได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว มันอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งนะจ๊ะ ถ้าทุกคนแบบว่าได้ดูเปิดโต๊ะไปแล้วนะคะ คือเจ้าของแบรนด์เขาเป็นเภสัชนะคะ ก็เลยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยแบบสูงมากนะคะ แล้วแก้วก็ได้ลองใช้กับหน้าตัวเองแล้วด้วยนะ ใครที่ติดตามในไลฟ์ Facebook นะ ก็จะเห็นอยู่บ้าง แต่ว่าใน YouTube นะ เราก็จะรอให้เราใช้แล้วแบบว่าเห็นผลแล้วเราเอามาพูดทีเดียวนะคะ นี่สองตัวแบบนี้นะคะ ดูจากเนื้อได้เพราะว่าเราใช้กันไปประมาณหนึ่งแล้ว นี่ เห็นไหม เห็นไหม คือเนื้อครีมหอมมากอะโฟกัสอะประมาณนี้ เห็นไหม มากันที่ตัวแรกก่อนนะ อันนี้เป็น Herbacist by phermacist นะคะ ตัวนี้ถ้าเรียกสั้นๆก็คือครีมทับทิมนะคะ ผสมกุหลาบพันปี ตัวเนื้อครีมตัวนี้เขามีกุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบพันปีของเขานะคะ ได้มาจากเทือกเขาแอลนะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เฮ้ยมาไกลมาก อยู่ในคุณสมบัติและก็ส่วนผสมในนี้ คุณสมบัติของกุหลาบพันปีนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ให้ผิวชั้นนอกของเราเนี่ยดูสุขภาพดีนะคะ พอแบบว่าบำรุงเข้าไปรวมกับทับทิมนะคะ ตัวทับทิมเขาก็จะช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยเราจากมลภาวะนะคะ ระหว่างวันที่เราไปเจอไม่ว่าจะแดดฝุ่นควันหรือแม้กระทั่งการแต่งหน้าที่มีสารเคมีนะคะ เขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งนะคะทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาอ่ะไม่ได้แบบ เห็นไหม ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ทาง่ายนะคะ แล้วกลิ่นหอมกลิ่นแบบสบายอารมณ์มากอะบอกนะว่าเมคอัพเครื่องสำอางอะไรเงี้ยที่เราแบบประโคมลงบนหน้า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 บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าผิวเราแบบ อ่อนแอได้แบบฉันอ่อนแอเหลือเกินเอออะไรประมาณนั้น ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องนั้นนะคะเฮ้ยคือแบบมันก็ตั้งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะตอนเนี้ยมากันที่ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ใครที่ต้องการมองหา แน่นอนชื่อเขา Seven in White นะคะ แน่นอน Invite นะคะ ก็คือความขาวนั่นเองช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสให้หน้าเราดูไบรท์ขึ้นดูแบบ สว่างบนหน้าเรานะคะ เราไม่ได้ใช้ทุกสิ่งที่ใครเสนอให้โอเคไหมคือเราต้องดูก่อน เพราะว่าผิวหน้าเรามีหน้าเดียวนะคะ กว่าจะไปรักษามันก็จะแพงใช่ไหมนี่ก็เลือกแล้วนะคะ เพราะว่าได้คุยกับเจ้าของแบรนด์แบบว่าวิธีการทำกระบวนการทำหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็มีข้อมูลแบบบอกเราครบมากนะคะ เราก็เลยมั่นใจที่จะใช้ของเขานะคะนะคะหลักๆของเขาเลยเขาจะช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสหน้าใบนะ คือใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผิวก็จะกระจ่างขึ้น แล้วก็สีผิวดูสม่ำเสมอใครที่มีปัญหาที่แบบบางทีแบบตรงนี้อาจจะคล้ำกว่าตรงนี้ ตรงนี้อาจจะคล้ำกว่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยในเรื่องนั้นได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีสารสกัด เจ็ด ชนิดนะคะ อาจจะพูดแบบว่าไม่ได้หมดนะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็มีอัลฟาอาร์บูตินนะคะ วิตามินซี วิตามิน บี สาม นะ สารสกัดจากชะเอมเทศ เปลือกสนนะคะ นี่เลยตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ เนื้อครีมของเขานะจ๊ะ เนื้อครีมของเขาจะออกโทน เมื่อกี้จะออกโทนแบบว่า ชมพูชมพูเนื้อนี่คือใช้จริงดูดิ มันบุ๋มแบบบุ๋มเข้าไปเยอะมากนะคะ เนื้อครีมแบบนี่เป็นสีขาวขุ่นๆนะคะ คือทาไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ มันนุ่มอะเนื้อครีมนุ่มแล้วมีความหอม คือมีความหอมที่แบบว่าหอมจากส่วนผสมอะ รู้สึกว่ามันแบบ มันมันมันสบายอะมันกลิ่นมันแบบกลิ่นมันคือดีอะกลิ่นมันไม่ใช่สารเคมีอะโอเคไหมคือดีอะหน้าไม่ไบรท์ไม่สว่างเลยก็ลองตัวนี้นะคะ ผิวมันก็จะดูกระจ่างสว่างใสขึ้นนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ วันนี้ก็เอามาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะสำหรับแบรนด์ที่ราคาแบบเออไม่ได้ถึงพันไม่ได้สูงแบบข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวแกจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วก็ description box ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าสนใจกันวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวพูดยาวทุกคนจะเบื่อหน้าตัวเจกันซะเปล่าๆนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะ มีอะไรก็พูดคุยกันที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย